ปวดสะบักหลังจนนอนไม่หลับ บิดเอี้ยวตัวก็เจ็บจนน้ำตาไหล คุณวัตรแนะนำสามขั้นตอนดูแลอาการปวดสะบักหลัง ง่ายๆทำยังไง ไปดูกันเลยสะบักหลังดูแลยาก เพราะเราเอื้อมเองไม่ถึง ถ้าต้องดูแลตัวเอง คุณวัตรมีสามขั้นตอนง่ายๆมาแนะนำวิธีการนวดดูแลอาการปวดสะบักหลังสะบักจมสาเหตุของอาการที่ทำให้มีอาการปวดสะบักหลัง ถ้าดูจากภาพนี้ เราจะเห็นแนวขอบสะบักหลังมีจุดกากบาทสีดำนั่นคือแนวการอักเสบของกล้ามเนื้อสะบักหลังที่เป็นจุดอักเสบกดเกร็งทำให้เรามีอาการปวดสะบักหลังไปตลอดทั้งแนวลามมาจนกระทั่งถึงช่วงคอบ่าด้วย คุณวัตรแนะนำนวดในจุดนี้ สามขั้นตอนด้วยกัน แต่อย่างที่เข้าใจนะครับสะบักหลังเป็นจุดที่เรา เอื้อมถึงยาก นวดแทบไม่ได้เลยได้แค่ตรงช่วงต้นๆเท่านั้นเองทำอย่างไรเราถึงจะสามารถ นวดแนวสะบักหลังของเราได้จำเป็นต้องมีเครื่องมือในการช่วยนวดครับเครื่องมือที่คุณวัตรแนะนำก็คือไม้เคียวนวดกดหลังอันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีไม้เคียวนวดกดหลังอยู่แล้วที่บ้านก็สามารถนำมาทำตามคุณวัตรได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีไม้เคียวนวดอันนี้ ก็สามารถที่จะกดเลือกซื้อด้านล่างได้เลยเช่นเดียวกันอันนี้แข็งแรงรับแรงกดได้ดีราคาไม่แพงคุณวัตรแนะนำครับเราไปเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยครับ ใช้ไม้เคียวนวดไล่กดจุดตามแนวขอบสะบัก ตามที่เห็นในภาพกากบาทสีดำ กดไล่ไปตามจุดจุดละประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที ถ้าเป็นจุดด้านล่างเราใช้วิธีพลิกไม้ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด ไล่ไปจนกระทั่งถึงขอบสะบักด้านล่าง ในขั้นตอนที่สอง เราก็จะใช้น้ำมันนวดนี้ในการนวดไล่ตามแนวขอบสะบักแต่จะนวดได้อย่างไรล่ะครับมือเราก็เอื้อมไม่ถึงใช่ไหมครับคุณวัตรมีเทคนิคครับในการที่จะนวดตามแนวขอบสะบักได้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ ใช้ไม้เคี้ยวนวด จุ่มน้ำมันสมุนไพรแล้ว กดไล่ นวดขึ้นนวดลงเป็นขั้นตอนที่สอง สำหรับน้ำมันนวดสมุนไพรอันนี้คุณวัดใช้อยู่ประจำกลิ่นหอมไม่ร้อนแรงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมในบริเวณที่ปวดได้ดีซึ่งมีผลทำให้อาการอักเสบบริเวณสะบักหลังได้รับการฟื้นตัวฟื้นฟูที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีน้ำมันนวดหรือมีน้ำมันนวดอยู่แล้วแต่ยังไม่พอใจในผลลัพธ์ คุณวัดแนะนำน้ำมันนวดนี้ครับสามารถกดเลือกซื้อ ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูวิธีการในการใช้ไม้เคียวนวด นวดน้ำมันบริเวณสะบักหลังนะครับเราก็จะใช้น้ำมันนวดเทไว้ที่ฝ่ามือของเรา สาม สี่ ห้า หยดไม่ต้องเยอะครับจากนั้นก็เอาหัวกดของไม้เคียวนวด แตะกับน้ำมันนวด จนหัวกดเคียวนวด มีน้ำมันพร้อมแล้วเราก็ไปกดนวดไล่ บริเวณแนวขอบสะบักหลังนะครับกดนวดไล่ ตลอดแนวขอบสะบักหลัง จังหวะที่เรากดนวด ถ้าจุดไหนที่ เป็นจุดกดเจ็บสะดุดลูบแล้วสะดุดเราสามารถที่จะนวดน้ำมันเน้น เข้าไปเพิ่มได้ครับ ถ้าหัวกดนวด ไม่ชุ่มน้ำมันแล้ว ก็นำมา แตะน้ำมันเพิ่ม แล้วไปนวดเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับด้านล่างก็ใช้วิธีเหมือนเดิม พลิกไม้เคียวนวดลงด้านล่าง แล้วก็นวดไล่ที่ขอบสะบักด้านล่าง นวดไล่จากบนลงล่าง จำนวนในการนวดนั้น ขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะครับ ห้าครั้งสิบครั้ง จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอาการที่ท่านเป็น ในขั้นตอนที่สามเราก็จะใช้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อสะบักหลัง ได้รับการยืดเหยียดคลายตัวจากการหดเกร็ง ท่าแรก จับมือประสานไขว้กันแบบ นะครับ นิ้วโป้งอยู่กับนิ้วโป้งนี่นะครับจากนั้นให้บิดไป ทางด้านซ้าย อันนี้ซ้ายของผมนะครับเมื่อบิดไปแล้วนะครับ ให้ดึง ยืด แขนออกไปให้สุด ค้างไว้ประมาณห้าวิ แล้ว หมุน มาทางด้านขวาแล้วเหยียดให้สุด ทำสลับไปสลับมาข้างละห้าวิ ข้างละห้าครั้ง จะเป็นการช่วยยืดเหยียด กล้ามเนื้อที่สะบัก ให้เกิดการคลายตัวจากการหดเกร็งได้ดี ทำสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาข้างละห้าครั้ง ครั้งละประมาณห้าวินาทีก็ได้ครับ จากนั้น ท่าที่สอง ทิ้งแขนลงข้างลำตัว แล้วยักไหล่ขึ้นจังหวะที่เรายักไหล่ขึ้นค้างไว้ให้หายใจเข้า ค้างไว้ห้าวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วปล่อยทิ้งไหล่ลงพร้อมกับหายใจออก สามารถทำได้ ห้าถึงสิบ ครั้ง เมื่อเพื่อนๆทำครบสามขั้นตอนแล้ว เพื่อนๆก็จะรู้สึกสบายกายขึ้นจากอาการปวดสะบักหลังสะบักจม เพื่อนๆก็น่าจะนอนหลับสบาย ไม่ต้องสะดุ้งตื่น เวลาทำงานก็จะสบายขึ้นบิดเอี้ยวตัว ไม่ต้องมานั่งทนเจ็บ นะครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดติดตามและกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆนะครับและหากเพื่อนๆมีอาการอย่างไรอยากจะให้คุณวัตรแนะนำวิธีการ ในการนวดแก้ไขอาการที่เป็นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้คุณวัตรก็จะทำคลิปแนะนำวิธีการนวด ให้เพื่อนๆสบายกายขึ้นครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปนี้คุณวัตรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ